โสธรแปดเหลี่ยม เท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันห้า
สี่สิบห้า
ได้ห้าพันห้า
ห้าสิบแล้วกันคนละหน่อย
ได้ได้ได้
คนละคำคนละคำ
ได้ได้
กิ่งสุขใจเท่าไหร่อ่ะ
สี่พัน
มันขายไม่ถึงเลย นวะ ยี่สิบห้าแล้วกัน
สามสิบ
ยี่แปดไปขายสามสิบ
ได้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 
แล้วเนี้ยเท่าไหร่
อันนี้ไม่รู้ราคาพี่พี่เจ๊ไหน
ย่อยเหรอ อันนี้เมตตาขายได้พันซื้อแปดร้อย คู่นี้ซื้อพันแล้วกันพันแปดชุดเนี้ย
แม่ตาขอพันสองได้ไหม
งั้นชุดนี้สองพันผลเฉลี่ยเลย
ได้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 
ยี่สิบ ยี่แปด สี่สิบแปด สี่สิบแปดห้าสิบ เก้าสิบแปด กินน้ำก่อนก็ได้
ครับพี่
เวลาถ่ายรูปอะถ่ายให้มันสวยๆถ่ายให้มันชัดๆไม่งั้นเดี๋ยวเวลาพี่ดูอะบางทีตอนแรกมากะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ไม่สวยอะพี่ไม่ซื้อเลยนะแต่พี่รู้แล้วว่าที่เราถ่ายมามันไม่สวย ไปขอบใจมาก
ครับพี่